โอเค กลับมากันกับคลิปเฉลยเรื่อง Endocrine System นะเด็กๆ ก็คือ quiz ก็มีทั้งหมดประมาณ 20 ข้อเนาะ พี่ก็ไปขุดมาจากแบบ พวกข้อสอบเข้ามหาลัยเนาะ เพราะว่า ข้อสอบสอวนมันก็ออกแนวๆนี้แหละ แล้วก็ยิ่งทำเยอะมันก็ยิ่งส่งผลดีเนาะ มาดูข้อแรกกันดีกว่า ข้อที่ 1 Toxic Goiter เกิดจากการตอบสนองของภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ผิดปกติ สมมติต่อมไทรอยด์ถูกกระตุ้นมากเกินกว่าปกติ ผู้ป่วยจะมีอัตราเมตาบอลิซึมสูงกว่าปกติ อัตราการเต้นของหัวใจสูงขึ้น รู้สึกร้อนง่าย เหงื่อออก น้ำหนักลด ตาโปน แพทย์สามารถวินิจฉัยโรคนี้จากอาการระดับฮอร์โมนในเลือด หากระดับฮอร์โมนไทรอกซีน ไทรอกซีนคือฮอร์โมนอะไร T4 เนาะ แล้วก็ Thyroid Stimulating Hormone หรือ TSH ในผู้ป่วยโรคนี้จะเป็นดังข้อใด ซึ่ง ลักษณะอาการของการรู้สึกร้อนง่าย เหงื่อออก น้ำหนักลด ตาโปนเนี่ย มันเป็นภาวะ hyperthyroidism เนาะ แปลว่าอะไร แปลว่าฮอร์โมน T4 เนี่ยมันต้องสูงใช่ไหม แต่ว่า TSH อะมันต้องต่ำถูกปะ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันทำงานแบบ negative feedback กันใช่ไหม เพราะถ้าเรามี T4 สูงแล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ T4 อ่ะ มันจะกลับไปยับยั้งพวก TSH กับ TRH เนาะ แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบว่าสูงกว่าปกติแล้วก็ต่ำกว่าปกตินะ ต่อมาข้อที่ 2 จากการทำงานของสาร A และ C สารใดเป็นฮอร์โมน สาร A ผลิตจากหัวใจลำเลียงผ่านระบบหมุนเวียนเลือด ฮอร์โมนก็ระบบผ่านหมุนเวียนเลือดเนาะ ก็ต้องให้ผนังหลอดเลือด arteriole หดคลายตัว อันนี้ก็ดูเหมือนฮอร์โมนเนาะ เพราะว่ามันก็มีการผลิต มีที่ผลิตแล้วก็มี target ของมันใช่ไหม ก็คือหลอดเลือด แล้วก็มีการลำเลียงผ่านระบบหมุนเวียนเลือดเนาะ อันนี้ก็ดูใช่อ่ะ สาร B ผลิตจาก ECL เซลล์ของกระเพาะอาหารหลั่งเข้าสู่ ของเหลวรอบเซลล์กระตุ้นให้ parietal cell บริเวณข้างเคียงหลั่งกรด หลั่งเข้าสู่ของเหลวรอบเซลล์คืออะไร ของเหลวรอบเซลล์คือ interstitial fluid ถูกปะ interstitial fluid กระตุ้นให้ parietal cell บริเวณข้างเคียงหลั่งกรด คือแค่มันหลั่งเข้าสู่ interstitial fluid อะคือแค่นี้มันก็ผิดแล้ว เพราะว่าฮอร์โมนอะไม่ได้หลั่งเข้าสู่ ตรงไหนเลยนอกจาก ระบบหมุนเวียนเลือดของเราเนาะ สาร C ผลิตจากตับลำเลียงผ่านระบบหมุนเวียนเลือด อันนี้ก็ดังดูใช่อยู่เนาะ เมื่อมีปัจจัยมากระตุ้นสาร C ในน้ำเลือดจะเปลี่ยนเป็นสาร X ซึ่งกระตุ้นการสร้างร่างแหโปรตีนไฟบริน อันนี้ก็คือไม่ใช่แหละ เพราะว่าอะไร เพราะฮอร์โมนเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนเนาะ คือเราเคยเรียนฮอร์โมนที่แบบ เอ้ย พอหลั่งเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือดหลั่งเข้าสู่หลอดเลือดแล้วมันเปลี่ยนเป็นสารอื่นไหม ก็ไม่เคยเนาะ ก็แปลว่าข้อนี้มันก็ ไม่ใช่เนาะ แปลว่าจากข้อที่2ก็ตอบอยู่เพียงข้อเดียวคือข้อ A ต่อมาข้อที่3ฮอร์โมนคู่ใดทำงานเสริมกัน เสริมกันนะ ไม่ใช่ตรงกันข้ามกันนะ อย่างเช่นข้อแรกกลูคากอนกับอินซูลินเนี่ยก็ผิดแหละ เพราะมันทำงานตรงกันข้ามมันถูกปะ ข้อที่2กลูคากอนกับคอร์ติซอล นี่ก็ดูใช่ เพราะอะไร เพราะว่าทั้งสองตัวเนี้ย มันมีการเพิ่มกลูโคสใน เลือดเนาะ โอเค ต่อมาข้อที่3 ADH กับเรนิน สองตัวนี้นะ ไม่ได้ทำงานเสริมกันนะทุกคน มัน ADH เนี่ยเหมือนมันดูดกับน้ำเยอะขึ้นใช่ไหมส่วนเรนินจะเป็นเกี่ยวกับพวกโซเดียมเนาะ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ข้อที่4คอลซิโทนินกับพาราไทรอยด์ฮอร์โมน อันนี้ก็ไม่ใช่แหละ อันนี้ตรงกันข้ามกัน ก็ตอบข้อที่2เป็นต่อข้อที่4 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับ neurotransmitter และ neurohormone ทั้ง T และ H อาศัยหลอดเลือดลำเลียงไปยังเป้าหมาย ก็ไม่ใช่เนาะทุกคน ถ้าทุกคนยังจำได้ระบบประสาทเนาะ neurotransmitter คืออะไร ก็คือสารสื่อประสาท ถูกปะ อ่ะ ใช่ ดังนั้น ตัว T อ่ะไม่ได้จำเป็นต้องอาศัยหลอดเลือดลำเลียงเนาะ ทั้ง T และ H ไม่ต้องอาศัยหลอดเลือดก็ผิดเนาะ ฮอร์โมนต้องเนาะ แต่ว่าอันนี้ ไม่ต้อง ฮอร์โมนต้องอาศัยลำเลียงหลอดอาศัยหลอดเลือดในการลำเลียง ต่อมา T อาศัยหลอดเลือดลำเลียง อันนี้ผิด อ่ะ T ไม่อาศัยหลอดเลือดลำเลียง ส่วน H อาศัย อันนี้ถูกต้อง ตอบข้อ4 ต่อมาข้อที่5 ข้อใดมีรูปแบบของสิ่งเร้าที่ควบคุมการหลั่งฮอร์โมนแตกต่างจากข้ออื่น 1 การหลั่งอินซูลินจากตับอ่อน อ่านข้ออื่นก่อน 2 การหลั่งไทรอกซินจากต่อมไทรอยด์ 3 การหลั่งโกรทฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า แล้วก็ 4 การหลั่งคอร์ติซอลจากต่อมหมวกไตชั้นนอก ทุกคนสังเกตอะไรป่ะว่า e choice 3ข้อเนี่ย คือ เวลามันถูกกระตุ้นอะเวลามันจะสร้างอะคือมันจะเริ่มจากไฮโปทาลามัสใช่ปะ ไฮโปทาลามัสจะส่ง releasing hormone ไปยัง APG หรือว่าต่อมใต้สมองส่วนหน้า อันเนี้ยมันถึงจะเกิดการ หลั่งฮอร์โมนที่จะไป stimulate ตัวพวกนี้เนาะให้ถูกหลั่งออกมา ทีเนี้ย ข้อที่แตกต่างเนี่ยคือข้อ1เพราะอินซูลินอะมันจะถูกหลั่งออกมาแบบสิ่งที่กระตุ้นมันก็คือ sugar level ของเลือดเนาะ blood sugar level เนาะหรือว่ากลูโคสเนาะ ซึ่งกลูโคสก็จะไป ปริมาณกลูโคสจะไปกระตุ้น beta cell ให้หลั่ง อินซูลิน อ่ะจบ มาข้อที่ 6 เมื่อเติมสาร A และ B ลงในน้ำเลี้ยงลูกอ๊อด พบว่าลูกอ๊อดเจริญเติบโตเป็นกบเร็วกว่าปกติ แต่ตัวเล็กและกระดูกบาง สาร A B จะสารใดตามลำดับ ขอมาไว้ก่อนว่าข้อนี้พี่ลืมบอกว่ามันจะมีฮอร์โมน ตัวหนึ่งที่กระตุ้นเมตาบอลิซึมนั่นก็คือฮอร์โมน ไทรอกซีนนะหรือ T4 ของเรา ไทรอกซินเนี่ยก็กระตุ้นเมตาบอลิซึมเนาะแปลว่า เหตุผลที่กบเนี่ยเหตุผลที่ลูกอ๊อดเป็นกบไวขึ้นก็เพราะว่ามันมีไทรอกซีนใช่ไหมส่วนตัวเล็กและกระดูกบางแปลว่าอะไรแปลว่า แคลเซียมอ่ะ แคลเซียมจากกระดูกเนี่ยหายไปเนาะ แสดงว่ามันต้องเป็นฮอร์โมนแหละมันก็ต้องเป็น พาราฮอร์โมนเนาะไม่ใช่แคลซิโทนินเนาะข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2นะ ต่อมาฮอร์โมนในข้อใดที่อวัยวะเป้าหมายไม่ได้เป็นต่อมไร้ท่อ เปิดมาตัวแรกก็ TSH ซึ่ง TSH เนี่ยกระตุ้นต่อมไทรอยด์ถูกปะไทรอยด์ก็เป็นต่อมไร้ท่อถูกปะก็ผิดเนาะ ต่อมา MSH MSH คืออะไรถ้าทุกคนยังจำได้มันย่อมาจาก Melanocyte Stimulating Hormone ซึ่งตัวเนี้ยจะไปกระตุ้นพวกเม็ดสีอะไรแบบนี้ถูกปะ เม็ดสีมันก็ไม่ใช่ต่อมไร้ท่อใช่ไหมแล้วก็ทดข้อนี้ไว้ก่อนละกันว่า อาจจะตอบข้อนี้ มาดูข้ออื่นก่อน ACTH เนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะเพราะไปที่ต่อมหมวกไตใช่ไหมต่อมหมวกไตก็คือเป็นต่อมไร้ท่อส่วน FSH ก็คือย่อมาจาก Follicle Stimulating Hormone และถ้าทุกคนยังคงจำได้นะ Follicle Stimulating Hormone หรือ FSH ก็จะไปที่โกแนดนะหรือว่าอวัยวะสืบพันธุ์ แสดงว่ามันก็เป็นต่อมไร้ท่อเนาะดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบข้อที่2จบ ง่ายมากเลยเห็นไหม7ข้อที่ผ่านมา ข้อที่8การขาด STH จะมีอาการลักษณะอย่างไร ทุกคนอาจจะสงสัยว่า STH คืออะไรก็มาไว้ด้วยเพราะว่าพี่ไม่ได้บอกพี่อาจจะลืมเนาะ STH นะย่อมาจาก Somatotropin หรือมันคืออีกชื่อหนึ่งของ growth hormone นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราขาด growth hormone จะเป็นโรคอะไร ก็คือ dwarfism เนาะก็คือโรคแคระนะคะตัวเตี้ย ข้อไหนต้องเกี่ยวกับโอ้ข้อนี้ซ้ำนี่หว่าข้อนี้ก็ ขออนุญาตข้ามไปนะเพราะว่ามันซ้ำก็ตอบข้อ4เนาะ ต่อมาฮอร์โมนใดผลิตจากอัณฑะมีฤทธิ์กระตุ้นการสร้างสเปิร์มและควบคุม การมีลักษณะเพศชาย มันก็คือฮอร์โมนเพศถูกปะ ฮอร์โมนเพศคืออะไร ฮอร์โมนเพศลักษณะเป็นยังไง type ของฮอร์โมนก็ต้องเป็นสเตียรอยด์ถูกปะ และถ้ายังจำได้เรายังจำได้จากบทเยาว์วัยของเราเรื่องbiochemistry หรือเปล่า สารต่างๆ ใช่ สเตียรอยด์ของเราก็จะหน้าตาดังข้อขอไข่เนาะ อันนี้ต้องจำให้ได้นะ ไปกันต่อ อวัยวะใดที่ทำหน้าที่ ทั้งสร้างเอนไซม์และฮอร์โมน ต่อมน้ำลายนี่สร้างฮอร์โมนปะ ไม่สร้างเนาะ ก็ข้อ1ก็ผิดเนาะ ต่อมาข้อที่2ตับอ่อนกับต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตนี่ไม่สร้างเอนไซม์เนาะ เพราะมันจะสร้างทำไมมันอยู่ที่ไต ต่อมาข้อที่3ลำไส้เล็กกับต่อมหมวกไตก็มีต่อมหมวกไตก็ผิดก็ตัดออก ข้อที่4ตับอ่อนกับกระเพาะอาหาร เอ้ย อันนี้ดูถูกเนาะ มาดูข้อที่5ก่อน ข้อที่5มีต่อมน้ำลายก็ผิดแหละ ก็ดังนั้นก็เลยตอบข้อที่4เนาะ โอเค ต่อมา ในการกระตุ้นการทำงานของเซลล์ สารใดมีตัวรับอยู่ภายในไซโตพลาซึม ตัวรับที่อยู่ในไซโตพลาซึมอะแปลว่ามันไม่มี receptor นอกเซลล์ถูกปะ แปลว่า สารที่มีตัวรับอยู่ภายในไซโตพลาซึมอะมันจะเป็นพวก lipid soluble เข้าใจปะ เพราะมันสามารถผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไปได้ใช่ปะ ฉะนั้นฮอร์โมนในที่นี้มีอะไรบ้างที่เป็น lipid soluble ก็จะมีเอสโตรเจนละ1เพราะเป็นฮอร์โมนเพศ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือกลูโคคอร์ติคอยด์ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่5ขอไข่กับงองู ไปกันต่อนะ ข้อที่13 เหตุใดคนที่เป็นโรคเบาจืดจึงปัสสาวะบ่อยและปริมาณมาก ปัสสาวะบ่อยและปริมาณมากแปลว่าอะไร แปลว่า ADH หลั่งน้อยกว่าปกติถูกปะ ซึ่ง ADH เป็นต่อมใต้สมองส่วน หลัง ตอบข้อที่4 ข้อที่14 ฮอร์โมนใดมีบทบาทสำคัญต่อการคลอดลูกของสุนัข ฮอร์โมนใด ถ้าในที่นี้อาวาโซเพรสซินไม่ใช่แหละ อันนี้ก็คือฮอร์โมนเพศเนาะ แต่เขากำลัง พูดถึงการคลอดลูกใช่ไหม ดังนั้นเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนก็ ไม่น่าเกี่ยวข้อง ส่วนโปรแลคตินอ่ะ ก็ทำให้การเกิดการสร้างน้ำนม แต่อันนี้คือกำลังคลอดอยู่ก็ไม่ใช่ แต่นั้นต้องเป็นออกซิโตซินเนาะ ก็คือตรงตัวตามที่เราเคยสอนเลย ออกซิโตซิน ทำหน้าที่ตอนที่เราคลอดลูกเนาะ ข้อที่15 กลไกใดเป็น positive feedback อ่ะ positive feedback ฮอร์โมนเดียวที่เราเคยสอนคือฮอร์โมนอะไร ก็คือออกซิโตซินถูกปะ ดังนั้นข้อไหนเป็นออกซิโตซิน อ่ะ ข้อที่5 จบก็ตอบได้เลย เห็นไหมมันง่ายมาก เนาะ อันนี้คือ A level นะทุกคน A level ง่ายขนาดนี้ ข้อที่ 16 ฮอร์โมนจากอวัยวะใดของปลาที่นำมาฉีดกระตุ้นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ในการขยายพันธุ์ปลาด้วยวิธีผสมเทียม แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราจะกระตุ้นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เราต้องใช้ฮอร์โมนอะไร ฮอร์โมน FSH เนาะทุกคน แสดงว่า FSH เนี่ยสร้างจากไหนทุกคน Pituitary เนาะ ก็คือต่อมใต้สมองส่วนหน้า แต่ในที่นี้เขาใช้ว่าต่อมใต้สมองเฉยๆ ก็คือตอบข้อที่ 4 เนาะ ต่อมาข้อที่ 17 กลไกการหลั่งฮอร์โมนใดที่มีระบบประสาทเกี่ยวข้องน้อยที่สุด เรามาดูข้อไหน อันนี้ก็ต้องตอบเป็น ทุกคนตอบอะไร มันตอบอินซูลินเนาะ ก็คือเหมือนข้อที่เราเคยทำก่อนหน้านี้เนาะ อินซูลินมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับระบบประสาทเนาะ มันเกี่ยวข้องกับระดับน้ำตาลในเลือดใช่ปะ มันถึงไปกระตุ้น beta cell ให้หลั่งอินซูลินถูกปะ ต่อมาสารใดที่มีการหลั่งออกมามากผิดปกติ แล้วจะทำให้คนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ช้ากว่าปกติ โอเค ถ้าคนยังจำฮอร์โมนตัวนี้ได้นะ ฮอร์โมนที่ไม่ค่อยมีความสำคัญอะไรมาก แต่เราก็สอนเนาะ ข้อนี้นะก็จะตอบเมลาโทนินนะทุกคน ก็คือเมลาโทนินเนี่ยทำยับยั้งการเจริญของพวกของ gonad ตอนที่เรายังเป็นเด็กๆเนาะ ไปต่อข้อที่ 19 ในคนที่ไม่สามารถผลิตฮอร์โมน TSH ได้ จะเกิดเหตุการณ์ในข้อใด ถ้าเราไม่สามารถผลิต Thyroid Stimulating Hormone ได้ แปลว่ามันจะไม่มีอะไรไป stimulate ต่อมไทรอยด์ให้สร้างฮอร์โมนถูกปะ เอามาดูแต่ละข้อก่อน ไม่มีการสร้าง TRH จากต่อมใต้สมอง ก็ผิดเนาะ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนาะ คือมันเกี่ยวกันแหละ แต่ว่าแบบ TSH มันไม่ได้ไปย้อนกลับไป กระตุ้นหรืออะไรเกี่ยวกับ TRH เนาะ มันมีแต่ TRH ที่ไปกระตุ้นให้ TSH หลั่งเนาะ ต่อมามี positive feedback คือ positive feedback ไม่เคยอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็น negative เนาะ ข้อที่ 3 ไม่สามารถสร้างไทรอกซินจากต่อมไทรอยด์ได้ อันนี้ถูกใช่ไหมทุกคน ก็ตอบข้อที่ 3 เพราะว่าเราไม่สามารถ เราไม่ได้ไม่สามารถ stimulate ไทรอยด์ต่อมไทรอยด์ให้สร้างฮอร์โมนได้อะ ต่อมาข้อที่ 20 ในภาวะที่ระดับแคลเซียมในเลือดสูงกว่าปกติ ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อควบคุมสมดุลอย่างไร ถ้าแคลเซียมในเลือดสูงกว่าปกติใช่ปะ เราก็ต้องมีการ ลดแคลเซียมในเลือดถูกปะ ซึ่งฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ในการลดแคลเซียมในเลือดคืออะไร ก็คือแคลซิโทนินเนาะทุกคน แคลซิโทนิน แล้วแคลซิโทนินมาจากไหน มาจาก ไทรอยด์ ไปกันต่อ ข้อใดถูกต้องเมื่อแบบแคลเซียมในเลือดต่ำกว่าปกติ ถ้าแคลเซียมในเลือดต่ำกว่าปกติ เราก็ต้องมีการ เพิ่ม แคลเซียมในเลือด ดังนั้นฮอร์โมนที่เพิ่มแคลเซียมในเลือดก็คือฮอร์โมนอะไร พาราฮอร์โมนเนาะ โอเค ซึ่งอะไร ซึ่งข้อที่2มันก็เป็นพาราฮอร์โมนเหมือนกัน แต่ว่าอะไร C เซลล์ไม่ได้หลั่งพาราฮอร์โมนนะทุกคน พาราฮอร์โมนมาจากอะไร พาราไทรอยด์เนาะ ดังนั้นไปกันต่อ 22แผนผังแสดงการรักษาสมดุลของสาร M เป็นดังนี้ ตืดๆจากข้อมูลฮอร์โมน O คือฮอร์โมนใด เรามาดูก่อน ระดับสาร N ในเลือดเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการกระตุ้น N แล้วก็หลั่งฮอร์โมน O ขึ้นมา ทีนี้ฮอร์โมน O ไปยับยั้งการดูดกลับของสาร M ที่ไต ส่งผลให้ระดับสาร M ในเลือดลดลงเป็นปกติ ถ้าฮอร์โมน O ยับยั้งการดูดกลับของสาร M ที่ไตแปลว่ามันต้องเป็นการลด ถูกปะ ก็คือการทำให้ระดับสาร M ในเลือดลดลงถูกปะ เรามาดู choice กันดีกว่า อินซูลินใช่ไหม อินซูลินก็เป็นการลดน้ำตาล แต่อินซูลินไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับไตเลยก็ผิด กลูคากอน ผิดอยู่แล้ว เพราะว่า กลูคากอนมันเพิ่มเนาะ เพิ่มน้ำตาลในเลือดก็ผิดอยู่แล้ว แคลซิโทนิน แคลซิโทนินลดถูกปะ แล้วก็ทำหน้าที่แบบว่าเชื่อมโยงกับไตด้วยเหมือนกันถูกปะ เพราะเราลดการดูดกลับของแคลเซียมจากไตใช่ไหม ก็น่าสนใจนะ พาราฮอร์โมนผิดเลย เพราะว่าตรงกันข้ามแคลซิโทนิน แล้วก็ ADH เป็นในส่วนของน้ำเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับ อะไรในเลือดที่เพิ่มขึ้นเนาะ ก็ผิดตอบแคลซิโทนิน ต่อมาข้อที่ 23 ในตัวอย่างเลือดของคนที่อดอาหารมาแล้ว 24 ชั่วโมงจะพบลักษณะใดต่อไปนี้ ก็คือถ้าเราอดอาหารมา 24 ชั่วโมงอะ แปลว่าร่างกายของเรามันต้องการน้ำตาลถูกปะ แปลว่าร่างกายของเรามันจะทำทุกอย่างทุกวิธีทางของมันที่จะได้น้ำตาลมา ดังนั้นเรานึกอะไรออกมา ก็คือการสลายไกลโคเจนเป็นกลูโคสถูกปะ แสดงว่าฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ในตรงเนี้ยคือฮอร์โมนอะไร ก็ต้องเป็นฮอร์โมนกลูคากอนถูกไหม เรามาดูแต่ละ choice ทั้งกลูคากอนและอินซูลินระดับสูงผิด ทั้งอินซูลินและกลูคากอนระดับต่ำก็ผิด ทั้งอินซูลินระดับสูงแต่กลูคากอนต่ำ อันนี้ผิด ต้องเป็นอินซูลินต่ำและกลูคากอนสูง ตอบข้อที่ 4 ต่อมาข้อที่ 24 ฮอร์โมนกับการทำงานของฮอร์โมนในข้อใดไม่ตรงกัน เราก็สแกนดูพาราฮอร์โมนกระตุ้นการสลายของกระดูก ถูกไหม ก็ถูกเนาะ ต่อมาไทรอกซีนกระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมก็ถูก อินซูลินกระตุ้นการสลายของไกลโคเจนในตับ เอ๊ะ ใช่เหรอ ถ้าไกลโคเจนในตับสลายอะแปลว่าน้ำตาลในเลือดจะเพิ่มขึ้นถูกปะ แต่ว่าอินซูลินอะมันเป็นการลดน้ำตาลในเลือด ข้อนี้ก็ผิดเนาะ ตอบข้อที่ 3 ต่อมาหน้าสุดท้ายแล้ว เย่ ข้อความใดไม่ถูกต้อง beta cell ในตับอ่อนสร้างอินซูลินควบคุมน้ำตาลในเลือด อันนี้ก็ถูก ต่อมไทรอยด์สร้างไทรอกซินควบคุมเมตาบอลิซึมร่างกาย อันนี้ก็ถูก ต่อมพาราไทรอยด์สร้างแคลซิโทนิน อันนี้คือ ผิดตั้งแต่พาราไทรอยด์สร้างแคลซิโทนินเลยเนาะ ข้อที่ 3 ก็ผิดเนาะ เพราะว่าพาราไทรอยด์สร้างอะไร พาราไทรอยด์ก็สร้างพาราไทรอยด์ฮอร์โมนเนาะ ข้อที่ 26 เมื่อตัดต่อมท่อต่อมไร้ท่อใดของหนูแรดออก จะทำให้หนูไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อ่ะ สิ่งแรกที่เข้ามาในหัวของเราก่อนเลยคืออะไร ก็คือพวก essential endocrine gland ถูกไหม ดังนั้นเราก็มาดูว่าข้อไหนต่อไปนี้เป็น essential endocrine gland ต่อมใต้สมองต่อมไทรอยด์ตัดทิ้งได้เลย ต่อมไทรอยด์ตัดทิ้ง ต่อมใต้สมองตัดทิ้ง ต่อม หมวกไตเก็บไว้ก่อน ต่อมไพเนียลตัดทิ้ง ต่อมไทมัสตัดทิ้ง ก็ตอบข้อที่ 5 ต่อม essential endocrine gland ของเราทวนมีอะไรบ้าง มีต่อมหมวกไตถูกปะ มีต่อมพาราไทรอยด์ถูกปะ แล้วก็มีตับอ่อนใช่ไหม ก็คือมีแค่ 3 ตัวเนาะทุกคน ไปต่อมาข้อที่ 27 พฤติกรรมของคนในข้อใดถูกควบคุมโดยทั้งระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อ ข้อที่7จะตอบเป็นข้อที่ 1 เนาะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราวิ่งหนีสุนัขอะ ร่างกายของเรามีการ ต้องการใช้พลังงานใช่ปะ เราก็จะต้องมีการ ควบคุมกระตุ้นพวกฮอร์โมนที่ทำให้ควบคุมเมตาบอลิซึมของร่างกายเราถูกปะ แล้วก็ เวลาวิ่งหนีสุนัขที่ไล่กวด มันจะเกิดการแบบว่าเรื่องไง เราจะมีความแบบตื่นเต้น เรามีความตื่นตัวเนาะ เป็นระบบ ซิมพาเทติกใช่ไหม ดังนั้นก็เลยตอบข้อที่ 1 เนาะ ต่อมาข้อที่ 28 ข้อสุดท้ายแหละ สัตว์ใช้ฟีโรโมนในกรณีใดต่อไปนี้ 1 นกยูงตัวผู้แสดงการเกี้ยวพาราสี ใช่ไหม เว้นไว้ก่อน ไม่ได้ยกตัวอย่าง เราไม่ได้เรียนเรื่องนี้ 2 กบตัวผู้สื่อสารให้กบตัวเมียรู้ว่าเป็นสปีชีส์เดียวกัน อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในตัวอย่างที่ให้ ข้อที่ 3 มดงานสื่อสารให้มดตัวอื่นๆเดินไปยังแหล่งอาหารได้ อันนี้คือเราเคยยกตัวอย่างถูกปะว่ามันเป็นการใช้ฟีโรโมนแบบ trail หรือว่าเป็นแบบเป็นทางเนาะ ดังนั้นก็ตอบข้อที่ 3 ซึ่งก็เป็นการจบการเฉลย ข้อสอบของเราเนาะ ดังนั้นก็อย่าลืมไปทบทวน ไม่งั้นถ้าพี่ควิสครั้งหน้าอาจจะเป็นวันจันทร์นี้ เราทำไม่ได้ก็ไม่รู้ด้วยแล้วเนาะ ซึ่งฮอร์โมนเป็นอะไรที่ง่ายนะ ถ้าเราสามารถ จำมันได้เนาะ เพราะมันเหมือนแบบ อย่างที่บอกไปฮอร์โมนมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับจิ๊กซอว์ก็คือเหมือนเราเรียนรู้ไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วเราค่อยๆเอาจิ๊กซอว์พวกเนี้ยมาต่อกัน เพื่อรู้ว่ากลไกโดยรวมของมันอะเป็นยังไงเนาะ นั่นก็ โชคดีแล้วก็อย่าลืมทบทวนนะ